สวัสดีค่ะ ค่ะ ชื่อพึ่งนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nam Peung Waraporn นะคะ ช่องนี้เป็นช่องใหม่ล่าสุดเลย แล้วก็เป็นวิดีโอคลิปวิดีโอแรกในชีวิตของพึ่งเลย ก็จะมีอาการตื่นเต้นเล็กน้อย แล้วก็อาจจะพูดผิดพูดถูก พูดตะกุกตะกักนิดหน่อยนะคะ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับช่องนี้นะคะ พึ่งก็จะมารีวิวเกี่ยวกับเครื่องสำอางที่ใช้นะคะ การแต่งหน้าเทคนิคการแต่งหน้าต่างๆ แล้วก็การใช้ชีวิตในประเทศไอร์แลนด์เหนือนะคะ ค่ะวันนี้พึ่งก็จะมารีวิวเครื่องสำอางของ Charlotte Tilbury ซึ่งเป็นคอลเลกชันที่ชื่อว่า Walk of No Shame นะคะ ก็เริ่มจากหน้าสดก่อนเลยนะคะ พึ่งได้ลงครีมไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อันดับต่อไปพึ่งก็จะลงตัวนี้ค่ะ เป็น Hollywood Filter Hollywood Flawless Filter นะคะ เป็นของ Charlotte Tilbury เหมือนกัน ปกติเวลาพึ่งลงเนี่ยจะใช้แค่นิดเดียวนะคะ จะทาที่มือก่อนประมาณนี้นะคะ แล้วก็เราจะไม่ลงทั่วหน้าค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่เทคนิคของใครของมันนะคะ แต่พึ่งจะลงประมาณแค่ สองสามหยดนะคะ แล้วก็อยู่ในช่วง High Point ของใบหน้านะคะ จะเป็นหน้าผากตรงจมูกนะคะ ตรงโหนกแก้มนิดหน่อยนะคะ จากนั้นเราก็ใช้แปรง Foundation เนี่ย เกลี่ยไป คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ต้องขออภัยนะคะ ถ้าเกิดว่าติดติดขัดขัดบ้าง แต่ว่าจะพยายามทำคลิปต่อๆไปให้ดีขึ้นนะคะ คือลุคนี้เป็นลุคของ Walk of No Shame ซึ่งสิ่งที่เพิ่งได้มาของคอลเลกชันนี้ก็จะมีเพิ่งเปิดให้ดูเลย เป็นที่ปัดแก้มนะคะ Walk of No Shame เป็นไงคะ สวยไหม สีค่อนข้างเข้มนะคะ เพิ่งคิดว่า สีของคอลเลกชันนี้เหมาะสำหรับสาวผิวแทนนะคะ อันนี้เป็นตลับที่ทาตานะคะ เป็นลิปสติกของ Walk of No Shame ตัวนี้เลย สีสวยมาก คือสีจะออกแนวเบอร์รี่เบอร์รี่นิดๆนะคะ อันนี้เป็น lip liner ของ Walk of No Shame เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ สี โอเคเลยเนาะ แต่ว่าที่ที่เพิ่งไม่ได้ซื้อเป็น Walk of No Shame เนี่ย ก็เป็นที่กรีดตานะคะ เป็นอายไลเนอร์ <laughs> ที่กรีดตาพูดไปเลย เป็นอายไลเนอร์นะคะ เพิ่งใช้ของ Copper Shard เขาบอกว่า Walk of No Shame Eyeliner เนี่ย มันจะคล้ายๆกับ Pillow Talk ซึ่งเพิ่งก็มีอยู่แล้ว Pillow Talk ก็เลยคิดว่าไม่น่าจะซื้อมาอีก เพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะมา dupe กัน อ่ะ เริ่มต้นเลย พอเพิ่งทา Hollywood Flawless Filter ตัวนี้เสร็จปุ๊บ เพิ่งก็จะมาลงรองพื้นเลยนะคะ สำหรับรองพื้นที่เพิ่งใช้เป็น Charlotte Tilbury Airbrush Flawless Foundation นะคะ อันนี้จะเป็นที่เฉด เจ็ดจุดห้า Neutral นะคะ เพิ่งชอบเอามาผสมกับ เจ็ดจุดห้า Warm นะคะ เจ็ดจุดห้า Warm จะสีเข้มกว่า ส่วน Neutral รู้สึกว่าสีจะสว่างกว่าหน้าไปนิดนึง แล้วพอมาผสมกันเนี่ย มันจะได้พอดีเลย ปกติแล้วเวลาเพิ่งลงรองรองพื้นเนี่ย เพิ่งจะใช้นิ้วแตะไปที่รองพื้นก่อนนะคะ แล้วก็ warm warm ที่มือก่อน แต่ทีนี้เพิ่งได้เอาแปรงจิ้มไปแล้ว <laughs> เพราะความตื่นเต้นหรืออะไรก็ไม่รู้นะคะ ก็เลยโอเคแล้วก็แล้วไป แล้วก็มาเริ่มทาเลยค่ะ ชอบกลิ่นรองพื้นมาก กลิ่นรองพื้นมันจะกลิ่นเหมือนไม่มีสารเคมีเหมือนเป็นแบบ ไม่บอกไม่ถูกอะ่ะ มันเหมือนกับกลิ่นออกแอลมอนด์แอลมอนด์นิดนึงอะค่ะ เห็นไหมคะ สีรองพื้น เข้ากับหน้าเลย อย่าลืมทาคอด้วยนะคะ นี่เป็นคลิปแรกตื่นเต้นมากเลย เดี๋ยวคลิปต่อๆไปเนี่ยเพิ่งจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับชีวิตในต่างแดนว่าเป็นยังไงบ้าง เพิ่งอยู่ที่ไอร์แลนด์เหนือนะคะ อยู่เมืองเบลฟาสต์มาสามปีกว่าแล้วค่ะ ถ้าติดตามพึ่งบ่อยๆเนี่ย เดี๋ยวพึ่งจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องวีซ่า เรื่องมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง เรื่องชีวิตความเป็นอยู่ อาหารการกิน การงาน คุณภาพชีวิตต่างๆ ค่าครองชีพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พึ่งก็จะมีมาเล่าให้ฟังเรื่อยๆนะคะ อันนี้เป็นคลิปแรก ขอรีวิวเกี่ยวกับ Walk of No Shame ของ Charlotte Tilbury ก่อนนะคะ เอาความสวยขึ้นก่อน <laughs> ตอนนี้เป็นไงคะ อ่ะ แล้วก็ปัดปัดไป รองพื้นเนี้ยเวลาทาช่วงแรกๆ มันจะเหมือนกับมันยังไม่เข้าหน้าเท่าไหร่นะคะ แต่พอค่อยๆเกลี่ยไปเนี่ย หน้าเรียบเลยค่ะ เป็นรองพื้นที่ปกปิด ปกปิดได้ดีมากนะคะ full coverage เลย พอเสร็จแล้วนะคะ เห็นไหม หน้าเราจะดูโกลว์ขึ้น แล้วก็มาใช้ คอนซีลเลอร์กันนะคะ คอนซีลเลอร์เพิ่งใช้ของ Magic Away นะคะ เป็น Charlotte Tilbury เหมือนกันค่ะ แพ็กเกจก็หมุนตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นฟองน้ำนุ่มๆนะคะ แล้วก็แตะไปเลยค่ะที่หัวตาค่ะ เพิ่งใช้แค่นิดเดียว ส่วนใหญ่จะใช้แค่นิดเดียวนะคะ เป็นคนที่แต่งหน้าทุกวัน ยิ่งช่วงนี้ล็อกดาวน์นะคะ เป็นช่วงที่ต้องเก็บตัวกันเนี่ย การแต่งหน้ามันช่วยให้เราผ่อนคลายได้นะคะ รู้สึกว่าแบบเวลาแต่งปุ๊บ ส่องกระจกขึ้นมา อืม มันชื่นใจหน่อย ไหนๆก็อยู่บ้านตลอดขนาดนี้ แต่บางทีก็ออกไปเดินบ้างอะไรบ้าง พอเราแต่งไปสวยๆอย่างเงี้ย เราก็มีความมั่นใจใช่ไหมคะเมื่อกี้เพิ่งใช้แปรงคอนซีลเลอร์ไปนะคะ แล้วก็มาใช้แปรงของ Foundation แปรงรองพื้นเนี่ย ค่อยๆเกลี่ยไปอีกนะคะ มันก็จะทำให้หน้าเราเนี่ย ดูเรียบเนียนมากขึ้นนะคะ เห็นไหม เป็นไงตรง ตรงนี้มันจะสว่างขึ้น เพิ่งลืมบอกไปเลยว่าใช้เบอร์อะไร อันนี้เป็นเบอร์ห้า มีเดียมนะคะ ความจริงต้องใช้เบอร์เข้มกว่านี้ แต่ว่าสั่งออนไลน์ค่ะ <laughs> บางทีก็ลองผิดลองถูก เสร็จปุ๊บ ก็แล้วแต่นะคะว่าใครจะลงอะไรก่อน แต่เพิ่งชอบลงคิ้วก่อน ตัวนี้ไม่ใช่ Charlotte Tilbury แต่เพิ่งชอบมากของ Dior นะคะ เป็น พาเลตคิ้วนะคะ เพิ่งใช้สีเข้ม โอเค ลำดับต่อไปก็จะเป็นการ contour หน้านะคะ โหยเพิ่งชอบมากตัวเนี้ย อีกนิดเดียวก็จะหมดแล้วเนี่ย ตอนนี้คือมัน out of stock medium dark เนี่ยค่ะ มันเป็นตัว contour นะคะ เป็นตัว contour ที่ง่ายมาก contour wand มันเรียกว่า Hollywood Contour Wand นะคะ อีกนิดเดียวก็จะหมดแล้ว อ่ะ เราใช้แค่ตรงนี้นะคะ ใช้ contour น้อยมาก อ่ะ แล้วก็ ไหมคะ งัดดั้งบ้างนะคะ งัดดั้ง หลังจากนั้นเราก็มาใช้แปรง contour นะคะ อืม พอถึงขั้นนี้ปุ๊บ เราก็มาเริ่มใช้ Walk of No Shame ได้เลยนะคะ เดี๋ยวขอรวบผมก่อนนะคะ Walk of No Shame นะคะ เป็นพาเลตตา สีสวยมากๆเลย อ่ะ ให้ดูสีใกล้ๆนะคะ สีนี้เป็นสีพื้น เอาไว้ลงทั้งเปลือกตานะคะ แล้วก็ถัดมาเนี่ย เป็นสีออกแดงๆเหมือนอิฐนะคะ เดี๋ยวจะสวอตให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ใช้สีอ่อนก่อนนะคะ เวลาทา ค่อยๆจุ่มไปนะคะ ถ้ามีพวกทิชชู่อะไรก็จิ้มจิ้มจิ้มผงอายแชโดว์จะได้ไม่ตกลงมาที่ใต้ตานะคะ แต่เท่าที่แต่งหน้าของ Charlotte Tilbury มาเนี่ย ผงอายแชโดว์ไม่ค่อยตก ก็เลยจับจับแล้วก็ทาแบบนี้ได้เลย แค่สีนี้ก็สวยแล้วใช่ไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ใช้แปรงที่เล็กกว่า แปรงเล็กไปไหนแล้ว อันนี้เลย ใช้สีที่เข้มขึ้นมานิดนึงนะคะ คือสีตัวนี้ข้างๆค่ะ ค่อยๆวนไปนะคะ ตรงขอบตาตรงนี้เลย หางตานะคะ เกลี่ยง่ายมาก แล้วสีมันก็จะออกค่อนข้างชัดอยู่แล้วด้วย แล้วก็ใต้ตาล่างนะคะ เราใช้สีตาบนสีอะไรก็ใต้ตาล่างสีนั้นไปก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาเกลี่ยเกลี่ยออกทีหลัง ถ้าเกิดว่าอะไรมันเลอะออก แล้วเรามาใช้สีที่เข้มที่สุดนะคะ อืม สีนี้สีที่เข้มที่สุดจะออกแนวแบบชมพูชมพูเข้มออกม่วงม่วงนิดนึง สีเบอร์รี่เบอร์รี่หน่อยนะคะ แล้วก็มาทาที่มุมของหางตานะคะ เพื่อที่จะให้ลุควันนี้เป็นลุคออก smoky นิดๆนะคะ ก็ค่อยๆวนไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาใช้แปรงหัว หัวแบบไหนเนี่ย หัวแบน อ่ะ ทาไปที่ตาล่างนะคะ มันก็ทำให้ตาดูคมขึ้นมาเลย เสร็จแล้วเราก็ใช้สี สีอ่อนซึ่งเป็นสีนี้นะคะ รูปแบบการแต่งหน้าจะเป็นยังไงก็ได้แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลเลยนะคะ อันนี้เราเพิ่งแค่มาสาธิต แล้วก็มารีวิว product ให้เฉยๆนะคะ สำหรับถ้าใครจะไปทำตามก็ยินดีเลยค่ะ รับรองว่าสวยค่ะ สวยแน่นอน อันนี้จะสังเกตว่าเพิ่งใช้นิ้วเอานะคะ เพราะมันเป็น shimmer เนี่ย เพิ่งคิดว่าใช้นิ้วอ่ะมันติดง่ายกว่า เพราะเราไม่ได้ลง eye primer ตอนแรก อ่ะ แล้วก็มาใช้สีที่อ่อนที่สุดนะคะ ทาตรงบริเวณหัวตาตรงนี้นะคะ แล้วก็หัวตาตรงข้างล่างนะคะ อ่ะ แล้วก็แล้วเราก็มากรีดตากันนะคะ เพิ่งใช้สี Copper Charge นะคะ ที่ซื้อ Copper Charge เพราะมันมีสอง สองสีในแท่งเดียว ตอนแรกที่บอกนะคะว่าจะซื้อ Walk of No Shame แบบเป็นเซตเลย แต่ทีนี้ ที่ Eyeliner สีมันจะคล้ายๆกับ Pillow Talk ซึ่งเพิ่งมีแล้วนะคะ ก็เลยเอาอันนี้มาแทนดีกว่า เพราะว่ามันได้สองสีในตัวเดียว มันก็คล้ายๆกันหมดละค่ะ ดูแล้วสีมันแบบออกแนวแนวเฉดคล้ายๆกันเลยขออนุญาตดูที่กระจกนะคะ ปกติเป็นคนที่ชอบอายไลเนอร์สีดำ ทาแต่อายไลเนอร์สีดำตลอด พอมาลงสีอะไรแบบนี้ สีอย่างอื่นที่ไม่ใช่สีดำเนี่ย รู้สึกว่าตามันไม่พ็อป แต่เราอาจจะคิดไปเองก็ได้ เนี่ยสีโทนเนี้ยนะคะ สำหรับคนตาสีฟ้าเนี่ย มันจะขึ้นมันจะเด่นมากเลยนะเนี่ย เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาทำการปัดแก้ม จะปัดขนตาหรืออะไรก่อนก็ได้ค่ะ แต่ทีนี้เพิ่งอยากรู้ว่า ปัดแก้มออกมาสีมันจะเป็นยังไง วนๆตรงนี้นะคะ เคาะๆนิดนึง แล้วก็ค่อยๆทานะคะ มือเบาๆนะคะ อย่ามือหนัก เพราะว่าสีออกค่อนข้างง่ายมากเลย วิสีเข้ากับตามาก เกลี่ยง่ายมากเลยค่ะ นี่ถ้าลงหนักนี่นะ มันคงจะแดงก่ำน่าดูเลย อ่า สวยนะเนี่ยสีอ่ะ ส่วนตรงกลางใช่ไหมสีมันอ่อนกว่า เราก็ใช้ปลายจิ้มนิดนึงนะคะ ยิ้มนิดหน่อย โอเค ค่ะเมื่อกี้แอบไปปัดขนตามานะคะ อ่ะ ต่อมาเรามาลงที่ลิปเลยนะคะ ลิปสติกเลย แล้วก็ใช้ lip liner ของ Walk of No Shame นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ยังค่ะ วิแค่นี้ก็สวยแล้วเนี่ยสีอะ แล้วก็ลิปสติกของ Walk of No Shame นะคะ เป็นไงคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ เพิ่งจะมีคลิปวิดีโอใหม่ๆมาเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากนะคะ